ที่พะเยานั่นเองนะคะทั้งคนพะเยารวมไปถึงหลายๆคนที่ได้เห็นกิจกรรมนี้ต่างก็ชื่นอกชื่นใจกันไปค่ะเพราะว่าเป็นการรวมพลังสมัครสมานสามัคคีแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าจุดนี้เนี่ยมีขยะตกค้างในกว้านพะเยาเยอะเหลือเกินค่ะจึงต้องมีการจัดกิจกรรมพลิกผืนกว้านด้วยมือเราของจังหวัดซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนทั่วไปที่มีจิตอาสานะคะบางคนก็นี่แหละค่ะเก็บเศษแก้วเก็บขวดเก็บกระป๋องรวมไปถึงเศษขยะอื่นๆที่โผล่ขึ้นมาจากตะกอนดินหลังจากภัยแล้งทำให้น้ำในกวานพะเยานั้นลดลงจนสามารถเดินไปไกลได้กว่าหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาบริเวณดังกล่าวเคยเป็นอาคารที่ตั้งของสถานประกอบการบันเทิงชื่อดังของกวานพะเยาต่อมาก็ถูกสั่งให้รื้อถอนนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่มีใครเคยเห็นเศษขยะที่ถูกทิ้งลงไปในกวานมาก่อนจนกระทั่งน้ำลดลงจนแห้งจึงเห็นว่าบริเวณดังกล่าวเต็มไปด้วยเศษแก้วขวดเครื่องดื่มและสิ่งของเครื่องใช้อื่นๆครับ
ต่อมามีนักธุรกิจหนุ่มสองคนไปขุดดินเก็บเศษแก้วและขยะออกจากพื้นที่เพื่อต้องการจะเห็นกวานพะเยากลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งกระทั่งเกิดเป็นกระแสความชื่นชมกลายเป็นแรงกระตุ้นให้คนในชุมชนรวมไปถึงประชาชนทั่วไปตระหนักถึงความปลอดภัยและความสวยงามของกวานพะเยาค่ะจึงมีการรวมกลุ่มกันของจิตอาสาและไปร่วมมือกับเทศบาลเมืองพะเยามาเก็บขยะอย่างที่เห็นนี่นะคะก็เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของกวานพะเยาให้สวยงามคู่เมืองพะเยานั่นเองค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังของชุมชนนะคะในการช่วยกันหลังจากที่เจอวิกฤตจากภัยแล้งนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะได้เห็นกวานพะเยาที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งแทนที่จะมีเศษขยะอยู่ข้างล่างนะคะส่วนรายการต่อไปคนหลังข่าววันนี้
อืมครับ ครับ อืม